โอ้
โอ้มานี่มานี่มานี่
เอ้ยโว้ยโว้ยอย่าโว้ยโว้ยอะไร
ไปใส่
ไปใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมาให้เรากินไว้
ฮะ
เอาน้ำให้กินเรากินนะโอ้ยไปเอาน้ำมาให้แก
มาค่ะเชิญค่ะเชิญ
เดี๋ยวจะได้สั่ง
ไปนั่งใส่
พาไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันตอนกลางวัน
ไปไปไปครับไปนั่ง
เจ้าอีกเสียงดังให้สแตกอีหยัง
ไป
เอากินน้ำก่อนนี่
เอากินน้ำยัง
เอากินน้ำให้มันสร้างก่อน ปากโอ้เอาน้ำกินว่ากินโอ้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 
เอา
เอาแน่นี่เอิ้นซองหัวป่ะนี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแหม่
โอ้ยเบียร์ดิ เอิ้นซองหัวบ่ไอ้เอิ้นซองหัวบ่
เอาแม่ เอาแม่ มาโลดพาพองมา
ปามดอยู่ไหนเดี๋ยวไอ้ตำรวจไหม
นี่ดาวดาวของวงมาเคลียร์ไหมดาวของวง
ปามดอยู่ไหนเคลียร์เคลียร์ออกได้
เคลียร์ อ่ะ เออ
ยิ้มนะแม่ยิ้มนะแม่
น้ำมันยิ้มใส่เลย ยิ้มใส่เลย ยิ้มใส่ลุงหน่อย น้ำมันยิ้มเลยน้ำมันยิ้มใส่ ปามดปามด
เดี๋ยว เจ้าเป็นหยังผมถามเนี่ยเจ้าเป็นหยัง
เร็ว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 ป้า
อยู่ซื่อๆครับ การที่กอดเด็กกิน อยู่เฉยๆนะครับ
ป้าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ป้าตำรวจเคลียร์เคลียร์ออกด้านนอก ไปป้า เคลียร์เคลียร์ออกด้านนอก
ไปไหนครับ
ไปเคลียร์ อ่ะ
ต้องออกต้องออกตอนนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ
เคลียร์
แต่พี่ต้องกินกับผมนะ อ่ามา
เคลียร์ออกด้านนอกเลย
เออไปข้างหลังเลย บอกว่าให้แกไปเข้าประตูด้านหน้าป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าด้านหน้าเลย
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ปามดเคลียร์เคลียร์เคลียร์อย่าให้ไปจับอีกน้อยเราไปไปไปเลยเคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์เลย
โอ้
เคลียร์ไปข้างนอกเลย
เอาไปเลยไปเลยไปเลยป้าไปเลย
พอแล้วเอาซ้ำนี่ละ
แหมกำลังอินกำลังอิน
ก็บอกตำรวจมาหลายๆเนาะ
เอานี่ตำรวจแท้นี่นี่ ตำรวจแท้นะนี่ ตำรวจแท้นี่นี่
เขาจบแล้ว
นี่แหละนี่แหละคือเดินมา โอเคโอเค ตอนแปดวะล่ะ ใจแปดวะฮะ โอ้ กินโอ้กินกันสำนีอีหลีเนาะ อ่า
อะไร อะไรลูก
ฮะ เหรอ
เอานี่
นั่งนั่ง
อยู่ในไม่แห้ง เดี๋ยวไปขอเป็นผู้รับชมข้างหน้านะครับ
ไปอยู่บ่
บอก ขึ้นไม่ที่ว่า ซูเบิงมาล่ำ ขอสองนาทีว่านาทีเดียว ซูเบิงมาล่ำเด้อ
ตัวลงเจ้าเด้อไปว่า
อ่าเอาเอาไหม
เราประหยัดทั่วอย่างเงี้ยเราประหยัด ลุงลุง ลุงมาดูหมอลำเราดิ
เตรียมกูก่อนบ้างไอ้สัตว์ อันไหนเตรียมได้ก็เตรียม แม่ แม่เขากุญแจแล้วนะ
มันมีตัดต่อไงมัน โอ้ยได้หานาทีเรื่องมัน
ได้เงินอยู่ หาหน้าที่ไป ได้เงินอยู่ครับ
เดี๋ยวอีสานให้ต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยไหม
แน่ก็ใส่กูคุ้มค่า
ได้อีกสามนาทีต่ออีกสามนาที
ซื้อตัวเขามากูเสียเงินโคตรแพง
เอ้าเอ้าเอ้า ลงไปลงมาเว้ย เอ้า ลงมาจะเป็นลงมาหาไม่ได้แค่กันมาเป็นการแค่ โอ้ลุงขอโทษเมื่อกี้โอ้ยขอโทษขอโทษที่เมื่อกี้ผมบอกตำรวจไปขอโทษ
ไปล็อกกูพ่อม
ไม่ฮะ ขอโทษขอโทษขอโทษเอาน้ำก่อนโอ้
ล็อกคักล็อกแน่มันก็ล็อกโพดล็อกโพด
ขอโทษลุงลุงนั่งก่อนโอ้ยเอาน้ำมากินก่อนเอาเปาเอาน้ำดื่มมาสามขวดต้อนรับแขกนะโอ้ยขออนุญาต
มันก็ล็อกโพดล็อกโพดพี่น้องที่แรกว่าเตรียมกัน
ไป ขอโทษขอโทษโอ้
มันไม่ได้เตรียมกันเขาก็เจ้าเลย
ขอโทษบัดนี้ลุงโทนี่ลุงโทนี่โอ้ยเนาะ เออบางเว้นไปกินเขายุลานเพิ่น
เออ
แต่ว่าไปกินเขายุลานเพิ่นนึกว่าเพิ่นสิเลี้ยง
บางซี่
ลูกน้องก็สั่งเอาสั่งเอา
บอ
เออเดี๋ยว
บางซี่เดี๋ยว
ไปจะไหนอีกเดี๋ยว
มึงไปหลังลานเด้อเดี๋ยวมึงเล่นแบบนี้แบบนี้เด้อเราเอาตำรวจมาล็อกกูล็อกอีหลีพร้อม ล็อกข้อกูหายใจบ่ออกพร้อม
ตำรวจอีหลีพ่อ
เออตำรวจอีหลีพร้อม
เอาเอาเอาเดี๋ยว
กูก็ตกใจ
เอา เดี๋ยวน้ำกันโอ้ยเอาเอาเอา
น้ำบ่เย็นท้องเอายานเสียงบ่ดี
เอาโอ้ เอาเอากินน้ำกันนะ
จังสิจังสิมีแห้ง
โอ้ยพากันไปร้านเพิ่นอาหารกินเขารอบแรกเบิดสี่พันเพิ่นมาเพิ่นสิเลี้ยงที่แรกอ่ะแต่ว่ากินแล้วมาเช็คบิลน้ำเฮาบัดนี้เฮาสิเมียสิกลับบัดนี้เลี้ยวไปหมูหันเลยสามตัวมานะ
เออ
อ่า
เออ
กระจายง่ายได้ป่ะที่นี่
ว่าโจเดี๋ยวหมูหันสามตัวมานะ
ตัวละสามร้อยนะใคร
เออเนื้อเขาได้เรียกว่าเรียกว่าเอาใครกันเอาโอเคกันขายบ่ออกกันไดบ่มีคนซื้อกันไดเบิดเมื่อย่างหมุนอยู่หันเลยตั้งแต่เฮาย่างเข้าไปเห็นว่า
เออ
ชิดตั้งแต่กลางวันหัววันเห็นไหม
เจ็ดโมง
หมุนย่างมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมง
หมูหันสามตัวมานี่เข้าไปฮอด วันนี้หมุนไปหมุนมาจนฮอดเขาอยู่จนฮอดทุ่มทุ่มหนึ่งยังไม่มีคนซื้อ บัดนี้พ่อสิครับบัดนี้พ่อสิครับไอ้ไอ้บอสบอสหมูหมูคือบังคับขายเฮาเอาก็เลยเอาน้องน้องงั้นบอกพนักงานเพิ่นอ่ะพี่เอาก็เลยหมูหันจะไปเลี้ยงลูกทีม
บังคับขาย เออเออเออ
บัดนี้พ่อคิดบินมาตัวละสองพันห้าพะนะ ว้านี่เนี่ยขายให้หมูให้พวกให้น้องให้นุ่งอ่ะ
เอาสิซะ กูมีแนวดีดอก สาวน้อยเพชรมาแพงดีอย่างเดียวกูเอาซื้อ
โอ้ย
กูนี่ซัว ลุงโทนี่ซัวซัวแห้ง
หมูหันเดียว
ขายหมูหันตั้งแต่
คิดมาเท่าไหร่ถามผู้จัดการด้วยใจ
ฮะ
หมูหันใจ
หกพันสาม
หกพันสามบัดนี้ค่าหันเอาไม่ก็สี่พัน
สามพันสี่สามพันหก
ลดแล้วก็หมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาท
เมื่อหนึ่งเมื่อหนึ่งพอดี
บัดโทรหากันเดี๋ยวมือใดสิมาหา
เออ
มือใดสิมาหามืออื่นพ่อผู้ลุงพอดีมือผมสิไปรับอยู่บ้านเจ้าบ้านเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาแวะมาเดี๋ยวลุงเลี้ยงมานะ ลุงเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงบางแห่กูเพิ่นเงินตั้งหมื่นกว่าบาท โอ้
เพียงได้เข้าใจวางได้ว่างันเข้าใจว่าเรื่องจริงหรือเรื่องเล่น
โอ้อันนี้คือ
พูดอะไรเนี่ย
ว้า
อันนี้คือ หมายความว่าบ่พอแปดนาทีเราเลยอวยกล้องมาหนีแมันบ่
ไว้
ปกติในเรื่องนี่คือบ่ได้ดำเนินการอิหยังกันบ่
เออบอบ่ได้
หันไปพี่หันไปเทเจ้าของกูล่ะ
โอ้ยจะบ่เห็นแม่มันยังดอก นี่สดจะได้มาคุยให้เนี่ย
สูตรเนาะ
ใส่คู่มือเลยที
ใส่คู่มือเนาะ
จะไปบูหยังมาเนี่ยจะ
มันเร็วกว่านั้นเจ้าให้มันสาวเจ้าให้เจ้าได้สูงมันได้ตา อันนี้พลังมันเร็วเกินไปต้องช้ากว่านี้อีกมันเลื่อนไปกว่านี้ก็ต้อง
เออว่า
ไปก็ไล่ตา
เอาได้จักนาทีไป
อีกจักวิอีกจักวิค่อยครบแปด
ฮะ
อีกจักอีกจักนาที
เออบีบดีๆนะ บ่ให้ร้องเพลงกันได้ดิมื้อนี้
ป้าระดับพระเอก ระดับพระเอกนวดให้เนาะผู้จัดการเนาะ
ตัดออกกันได้ดิมื้อนี้ตะการน้ำตาออกมาเตยนี่
เบ
บ่ได้สะเม็นหูปานใดเด้
ย เบ
โอ้
ย ติดชาร์จแล้วนะครับตอนนี้ติดชาร์จ
เนาะขึ้นมาสามอันดับเพลงมาแรงแล้ว
เอ
บ่เขาเรียกตน
อ ว่าเลยก่อน
เขาเรียกตน
เขาจะว่าเขาจะว่าเขาเนี่ยตนเพิ่นเมตตาบางที่สะดอกเนาะเออ
เอ อ มันใส่ถ้ามันพลิกชีวิตเลยเด้ค่ำน่ะ
ว่า
ยี่ตนก็เมตตามันคนละอย่างกันเลย
ฝากพี่น้องครับเข้าไปเบิ้งน้ำอีกน้ำแน่
แมนครับ
การน้ำตาของมันเตย
กันตามวัดเตยครับ
ครับ
วัดพิวดล
ครับ ไปแล้วทัพพี่ก้าวกายล่วงเกิน เสินให้น้องนางแช่ง ความรักรุนแร
ลงเถอะลงเถอะ
ง น้ำมันแพงเลยดับไฟ
ลงไหนนะลงไหนนะ
คุย
ลงไหนมวนมวนนะ
ให้มันมันเนี่ยจะ
กัน เอาฝากพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวครับรายวันเก้าสิบเก้าบาทที่เขาบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ นะครับ